สวัสดีค่ะพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมนะคะ ไม่รู้นะคะว่าเป็นมินิเกมอะไร รู้แต่ว่า เอ่อ ไอตัว ไอ พี มินิเกมเดี๋ยวเขียนให้นะคะ เอ เอ สิบสอง dot in ไหนวะ พี พี dot เอ่อ เน็ตแบบนี้เลยนะคะ อย่านะ ให้เวลาจดนะ โอเค มาเล่นเลยนะคะ มันจะมีมินิเกมลายต่างๆ นานา Build Battle นี่ Block Hunt แล้วก็พวกต่างๆนะคะ นี้เลย นี่อ๋อนี่วอสกายวอ TNT Run ด้วย โอเค ไปเล่นกันเลย เข้ามาต้องสมัคร register ด้วยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนเข้ามาเราต้องสมัครอะนี่มาเล่นมินิเกม TNT Run ไปกระโดดล้อกันก็ได้ อืมเหลือ จะกระโดดได้ไหมเนาะยิ่งมีคนหัวร้อนง่ายนะคะ เครียดง่าย โอ้ย ขี้อ่อนแหละ เตรียมวิ่งเลย แหลกมากบอกเลยนะคะ เวลาวิ่งอาจจะแหลกหน่อย แหลกหรอก เราก็เล่นมาตลอดก็แหลกอะ โอ้ย โอ้ยเอ้ย อย่า อย่าช้า อย่าวิ่งช้า เออ แมวพันธุ์เปอร์เซีย อืม เออ โอ้ย ชั้นสุดท้ายแล้ว อืม มัวแต่เล่นมัวแต่อะไรชั้นสุดท้ายแล้ว ถามว่าแหลกไหมก็แหลกนะคะ ตั้งสิบสามคน โอ้ ตายก่อนแน่นอน แย่แล้วฉัน โอเค เราจะไม่วิ่งนะคะ เราจะเดินเอา เนี่ย แป๊บเดียวเหลือแปด เหลือเก้า อืม โอ้ นี่ก็ยังมีอยู่เหรอ พวกชอบวิ่งตรงกลางนะคะ แต่เราชอบวิ่งขอบ เหลืออยู่แปดแล้ว ตกต่อหน้าต่อตา น้องสาวตกต่อหน้าต่อตาพี่เลย อ่ะล้อเล่น เออโจะ วิ่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาตัดหน้าเรา อืม เดินปกติ เดินปกติ เดี๋ยวผมจะนุ่มไล่เลย โอ้ เออ เอ้ย ขอจีจีหน่อย อืม อยู่ชั้นแรกไม่มีคนเลย ไป ทับฮับค่ะ มาฮับ หอยเนี่ย ทับ เอ่อ ตัวยู ฮับ นี่ กับสปาเหมือนกัน โอ้ย วันว่างๆงานบ้านก็ไม่ค่อยมี โอเค ชื่อมันจะไม่ใช่เป็นกัดเลยนะคะ ชื่อบอกเลย โอ้ย เด้งเด้งเด้งมีการเด้ง จะเป็นชื่อแต่ละคนเล่นอะไรดี ที เอ็น ที รันต่อ เสร็จแล้วเข้าไป Build Battle นะคะ ไม่มี ที เอ็น ที ดักนะนี่โอ้ย ไปดิ อันนี้ ไป โอเค รอค่ะ รอ โอ้ แหลกแหลกแหลก โอ้โอ้โอเค เข้ามาแล้ว อืม โอ้ย <coughs> ไอก็ไอนะคะ หวัดก็ยังไม่หายเป็นเลย ก็จุเอื้อ อืม คลิปดองเค็ม อืม เอื้อ โอ้ย ปรับเป็นออนเรียบร้อย แล้วก็วิ่งนะคะ เดินดีกว่า บล็อกออน ไม่รู้นะคะว่าปรับเป็นออนทำไมนะ ขนาดคนเล่นก็ยังไม่รู้เลย เริ่มแล้ว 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 ตัดหน้า โอเค โอ้ย โอ้ แหลกเหลือเกิน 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 แหลกก็ไม่เชิง วิ่งเก่งก็น่าจะใช่นะคะ วิ่งไม่เก่งดี เออ ใช่ วิ่งไม่เก่งก็น่าจะใช่ จุ๊บ อื้อหือ นี่มันจะมาลงหลุมอะไรพอดีขนาดนี้ โอ้ไม่นะ ให้ตายเถอะซาร่า เอือ ไป ไปเล่น Build Battle กันนะคะ เตรียม Google ไว้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเล่น Google เอ้ย <laughs> เล่น Google คลิปหน้าค่อย Build Battle นะคะ คลิปนี้ขอ ที เอ็น ที Run ก่อน อืม เออ ไอ พี ที่ให้ไปนะคะ พอร์ตไม่ต้องใส่นะ พอร์ตปกติเลย บอกไว้เลย กันลืม กันลืม กันชนหน้ารถ นิ่ง โอเค ปึ๊บ โอ้ ทำไมเด้งมาสูงจุง ตรงนี้ใช่ปะที่ว่าพาคนเด้งปะ จริงๆเลยค่ะ โอ้ อ๋อ นี่ไง ที เอ็น ที Run จะอยู่ตรงนี้ซ้ายมือ ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็พิมพ์เลย โอ้ แหลก แหลกมากมาก <coughs> อืม เซิร์ฟนี้น่าจะเล่นได้กับ อันนี้ เซิร์ฟ อันนี้ไมค์คราฟภาคของเราภาค หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ส่วน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เนาะของเรา ส่วนภาค หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม น่าจะเล่นได้นะ น่าจะนะคะ อึ โอเค โอเค ทำไมต้องมาด่านนี้ตลอดเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว map bug map bug เหรอ หรือว่าไม่ได้ bug แต่ตั้งใจจะให้เล่นด่านนี้ เอื้อ เอื้อ โอ้ยแหลกแหลก อ่าเอื้อ โอ้ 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 my god แหลก แล้วก็เร็ว โอ้ย เอื้อ จืบตกมาค่ะ โอ้ด้านบนแหลก โอ้ย ยา อือถ้าอยู่ได้คงจะอยู่ไปแล้วแหละ แต่มันแหลก เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ แม่ แต่ได้พิมพ์ฮับหลายครั้งมาก บอกเลย เล่นครั้งต่อไปนี่ เราต้อง จี จี ให้ได้ค่ะ Y T O โอเค นะ ครั้งนี้เราต้อง จี จี ให้ได้นะคะ ต้องชิงกูดเกมมาให้ได้ โอ้ บึม ไปเข้ามิติอะไรนะ Skywall TNT Run ไม่ค่ะ เราจะเข้านี่ Play in พี วี พี ดอท เน็ต ไม่ เล่นเซิร์ฟนี้ละโอ้ยแหลก แหลก โอเค แหลกเหลือเกิน แหลกเหลือเกิน อ้าว มีแค่เราคนเดียว อ่า พอสิบ player โอ้ นี่เธอพิมพ์แบบ นี่เหรอ พิมพ์สมัคร register แบบนี้เหรอ บอกเลยว่าพิมพ์ผิด อืม โจะ โอ้ โอเคนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอออือหือ มีการดันบล็อก บล็อกมีการดัน อืม โอ้ย โอ้เออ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  แหลกแหลก เออเออเออโอ้ย เกลียดด่านนี้เหลือเกิน เอ้าด่านเมื่อกี้กับด่านนี้ก็คนละด่านนี่หว่า เออ โอ้ย เมากาว เมื่อกี้เมากาว เมื่อกี้เมาขนมเหรอ นั่งกินขนมช็อกโกแลตอยู่นี่ เออ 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 โอ้โห อย่าตกลงมา เสียว อือ อือ เดินเอาดีกว่าค่ะ เราต้องเดิน เราต้องเดิน แนบ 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 แนบไซสไนเปอร์ ตัดหน้า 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 โอ้ ตัดหน้าไม่ได้ มีแต่มันจะมาตัดหน้าเรา โอเค วิ่งเล่น ในสนามหญ้า ในส่วนของคุณย่า เอื้อ เอื้อ ลาลาลา ไหนดูที ชั้นหนึ่งมันเป็นรูมากไหม โอ้ เออ ขอบคุณมาก ที่ให้ฉันมาเล่นใหม่ เราขึ้นไปบนนั้นได้ไงอะ ให้ตัวเธอ อ๋อ ทางนี้นะคะ เออ อืม ต้องขึ้นทางนี้เหรอ โอ้ โอ้ เอาละแหลกเข้าไป อ๋อ เอาไงกันแน่คะ อ๋อ เมื่อกี้อยู่คนละที่ เกียรติแมป โอ้ สกินพิเตเอ็กซ์ไฟเออร์ นี่ไง แต่ชื่อคนละชื่อเลยค่ะ เตเซ็กไฟเออร์ ตัวปลอม นี่ เอ้ย โอ้ย เอ้ย อืม วิ่ง โอ้ สกินนี่ตกมาอีกแล้ว โอ้ย ผู้หญิงคนนี้เอง ตัดหน้า ตัดหน้า เออ เสียดายว่ะ อยากตัดหน้า ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เออ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เออจริง อันนี้จริงบอกเลย เริ่มทยอยตกไปกันแล้วค่ะ จึ๊บ ปึ๊บ อ้าย โอ้ย ซอมบี้ อ่ะ ยอมยอมเขาไปเถอะ ยอมรับเขาเล่นเก่ง มา เอ่อ ทับฮับเหมือนเดิมนะคะ หัวร้อนน่ะ เฮ้ย หัวร้อนเว้ย โอเค ประหยัดเวลานะโอ้สิบนาทีแล้ว โอเคนะคะ กลับมาที่สปาว หัวร้อน แต่ก็อยากเล่น อ่ะ มีคนเล่นหนึ่งร้อยสิบสี่คนนะคะ มา เอาสักตานี้จบก็พอแหละเนาะ เนาะ ถือว่าเป็นการรีวิวไปนะจ๊ะน้องหนูจ๋าสมัยเอื้อ โอ้ยโอ้ยแหลก เอ้ย โอ้ยไม่ครับ พ็อกเก็ตไม่ตอบสนองรอสิคะคุณลูก โอ้ ตำรวจจะมาจับใคร โอ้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  ตำรวจโกตำรวจวอน ไง ตำรวจก็วอนกับเขาด้วย เอื้อ โจะ โจะ โจะตึงตึง อึ วิ่งเล่นด้านล่างไงล่ะคะ วิ่งเล่นด้าน ล่าง เออ โอ้ ติด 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 ตะริด ติด ติด โอเคนะคะ โอเค อ๋อ เรียบร้อย โอ้ เกลียดด่านนี้ โอ้ย ที่มันน้อย ไม่ใช่อะไร นั่นไง ลาก่อย เดี๋ยวไปรอเพื่อนที่ชั้นล่าง โอเคนะคะ โอ้ย นี่ก็แหลกจัง อย่าแหลกสิลูก เออ อย่าแหลก อย่าแหลก วิธีเล่น เอ่อ TNT Run ให้เก่งต้องทำอย่างไร เออ แต่อยากให้มี TNT Tag เนาะ ถ้ามีก็คงจะดี นี่อย่างเท่ พูดไปหยกหยก นี่พูดไปหยกหยกนะ นี่หยกนะคะ ไม่ใช่หง โอ้ โอ้ รู้สึกว่า player ทั้งหมดจะมารวมตัวกันที่ชั้นล่างแล้วค่ะ อึ๊บ ปึ๊บ อ่า จิ้ว เออ อะ เกือบ นี่แหละเสียงร้องนำหน้า จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Mew GameCaster ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน โอ้โห คนมันตกไปได้ยังไง ถ้าไม่เผลอเดินตกแบบเรานะ บ๊ายบายค่ะ เอ๋ มีการแบบ มีการงวงเงียด้วย ลงตัดคลิปซะได้ เมื่อกี้เราได้ที่สามนะคะ Yes sir แหม ตัด เมื่อกี้หลงตัดคลิปก็ดีไปนะคะ รู้อันดับที่ของเราด้วย แต่คือเราไม่ได้ไปติดอันดับตรงนั้นเลย ไงก็บ๊ายบายค่ะ นะ ติดอันดับสาม บ๊ายบาย ไม่โชว์อ๋อ เอ้ย โชว์ตลกแล้วบายค่ะ